Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เลย
พี่โซ่ Happy Birthday นะจ๊ะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้ได้เมียเร็วๆ โอเคไหมหาหาให้น้องๆดูหน่อยนะ โอเค Happy Birthday จ้า
พี่ไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาที่แท้จริงได้ ขอให้พี่โซ่มีความสุขในวันเกิด ธรรมะจัดสรร ขอให้น้ำเขียวเพิ่มขึ้นทุกวัน น้ำแดงลดลงทุกวัน ด้วยโอกาสนี้เองพี่ขอมอบเพลงนี้ให้พี่โซ่ <laughs> ตายแล้ว
รวยนะพี่โซ่หรือเมาดีสามขวดพอไหม รักษาสุขภาพด้วยนะ Happy Birthday
ขอให้อาโซ่มีความสุขมาก ๆ นะครับ
Hap
ปี้
Birth
เบ ขอให้พี่โซ่แข็งใหญ่ยาวนะคะ
พี่โซ่มีความสุขนะครับ
มีความสุขมาก ๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรงรักนะคะ จุ๊บ
ขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทองปรารถนาสาธุสาธุ
เย้
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เอาฟังเร็ว
Happy birthday I saw message.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
พอยังพอยังอ่ะอ่ะอวยอวยพรอวยพรพี่โซ่หน่อยอ่ะอวยพรอวยพรอ่ะ
อ๋อขอให้พี่โซ่
พี่โต้ขอให้พี่พี่มี
แย่
เอ้ยแย่ทำไมอ่ะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ขอให้เอ่อพี่โซ่อยู่นานๆนะคะ เพราะว่าต้องรอถ่ายพรีเวดดิ้งหนูสองนิ้วอ่ะไม่ได้สองนิ้วไม่ได้เก็บก่อนเฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตัดนิ้วไม่ได้ไม่ได้ ขอให้พี่โซ่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ให้กินยาตรงเวลาด้วย
ผมเอาเหมือนของคนอื่นนะพี่
อ่ะน้องเอสอ่ะน้องเอส
ครับขอให้พี่โซ่มีความสุขมากๆครับ
จ้า
มีความสุขมากครับพี่
มีความสุขมากนะคะ
บ๊ายบาย Happy birthday
อย่าลืมเปิดบ้านรับรองด้วยนะ
ค่ะพี่โซ่ก็เนื่องในวันคล้ายวันเกิดพี่โซ่นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่โซ่มีความสุขมากๆนะพบคนรู้ใจนะคะ ให้มาดูแลพี่โซ่เร็วๆ แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดอะไรสมความปรารถนาค่ะ บ๊ายบาย
Happy birthday
พี่โซ่
แหมดูเป็นทีมเวิร์กกันมาก ขอให้พี่โซ่ รวยๆหล่อๆเอ่อสุขภาพแข็งแรงทุกวันทุกวันนะคะ
ก็ขอให้พี่โซ่เฮงๆ คิดอะไรสมความปรารถนานะคะ Happy
ครับ สวัสดีครับพี่โซ่ครับเอ่อเส้นสายสองเนี่ยนะครับพี่โซ่ ถ้าพี่โซ่เนี่ยเลยบ้านผมไปนิดนึงเนี่ยครับ ซ้ายมือจะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะครับ พี่โซ่ตรงไปนิดนึงเจอแยกไฟแดงเลี้ยวขวาครับ พี่โซ่จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับพี่ อันนี้มีแต่หมูไม่มีเนื้อนะครับ ถ้าพี่ตรงไปนิดนึงออกปากทางสายสองครับ ร้านอยู่ขวามือนะครับ เป็นร้านสเต็กเนื้อนะครับพี่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ ก็ อ่า ก็วันเกิดพี่โซ่นะครับ ก็ขอให้พรให้พี่โซ่สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อ่า มีความสุขนะครับในทุกเรื่องนะครับ อยากได้อะไรก็ขอให้ได้สมตามประสงค์นะครับ แล้วก็อ่าน้องๆรักพี่โซ่ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ